ขนมใส่ไส้แม่สายพินเจ้าเก่ามาแล้วค่ะ
ผมว่าช่วงปิดเทอมเนี่ย ผมจะขึ้นไปหาที่เรียนที่กรุงเทพนะครับ
เรียนรามอ่ะมันขยันเลยนะ เพราะมันเข้าง่ายแต่จบยาก
ที่กูเรียกพวกมึงมาในวันนี้เนี่ยกูจะบอกว่าเราจะมีการส่งของครั้งใหญ่ มึงเอากระเป๋าไปฝากไว้ได้ไงวะ มึงรู้ไหมในนั้นมันมีมูลค่าเท่าไหร่ มึงกลับไปเอามาให้ได้ถ้ามึงเอามาไม่ได้แล้ว มึงตาย
ดวงบอกแล้วไงว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำได้นะ
มึงสองคนน่ะ ออกไปจากชีวิตกู แล้วมึงจะปลอดภัย
ถ้าผมโตขึ้น ผมจะบวชให้แม่เอง และผมจะทำงานเลี้ยงแม่ด้วย
อาแก้วอาแก้วอาแก้ว แม่
ความรักอ่ะอย่ารีบ ถ้ามันใช่ มันจะอยู่กับเราไปนานๆเอง
หนูขอโทษ
ผมหามาให้แม่นะครับ
เพราะเวลาลูกเจ็บ แม่เจ็บยิ่งกว่า